โอเคครับมาดูปืนครับ ครับวันนี้จะมาทดสอบสิงห์ดำนะครับเพราะว่าเป็นปืนอมตะมี อยู่ในปัตตภีนี้มาร้อยกว่าปีละร้อยสิบสี่สิบห้าปีนะครับอันนี้ก็จะเห็นทรงดำๆเดี๋ยวผมจะลองใส่ไปสักสองนัดนะครับแล้วก็จะดึงสไลด์ดูนะครับ ทดสอบมือเดียวนะครับโหมันใกล้ไปสำหรับผม โอเคครับแต่ไม่ได้ยิงนานนะครับโอเคครับ อันนี้ยิงด้วยมือซ้ายนะครับกลับมายิงมือขวาครับมาฝั่งนี้ครับ ยิงด้วยมือขวานะครับ อันนี้จะเป็นการยิงมือเดียวนะครับค้างสไลด์เรียบร้อยปืนตัวนี้นะครับมาดูนิดนึง ปืนตัวนี้คนส่วนใหญ่เวลารุ่นหลังๆเนี่ยเขาใช้ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ สอง คือหางนกเนี่ยเป็นหางโป่งแต่จริงๆมันไม่ได้ยาวนะครับผมจะให้วัดกับกระสุนเขายาวครึ่งกระสุนนิดเดียวเองแต่คนบอกว่าอย่างเงี้ยไม่สวยจริงๆมันสวยมากครับพอตบนกปั๊บเนี่ยมันจะง้างแล้วจะปฏิบัติการง่ายมากแต่ปืนรุ่นใหม่เนี่ย beaver tail มันหงายขึ้นเวลาคุณตบปั๊บเนี่ยคุณตำมือเลือดไหลนะครับปฏิบัติการปืนตัวเนี้ย เป็นที่ยุติแล้ว เซอร์จอห์นบาวนิงเนี่ยออกแบบมาเนี่ยแต่ว่า แน่นอนการตลาดหลังๆเนี่ยเขาพยายามเปลี่ยนตรงนู้นตรงนี้แต่ตัวเนี้ย perfect สุดแล้วครับผม โอเคหลอกพรีเซนเตอร์มาครับ ครับอาศัยเข้าไปครับ โอเคแล้วหันปักลำกล้องไปด้านในครับดึงดึงหางสไลด์ครับดึง
อ๋อ
ดึงครับดึงแรงๆอึ๊บดึงแล้วปล่อย
ไม่ได้ดึงตรงไหนเนี่ย
ดึงดึงออกแรงดึงตรงนี้ครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับ
ไม่ได้เอาพี่ไปเอาใหม่เลยหนูว่าเริ่มใหม่พี่สอนพี่ก่อน
อ่าอ่า ทางนั้นเธอถือกล้องให้พี่
อ่ะ
โอเคดึงอย่างนี้ครับ
อ้าวดึงตรงนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ้าว
โอเคตอนนี้ลูกไปแล้วผม safe ขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวให้พรีเซนเตอร์เล่นต่อเดี๋ยวผมไม่ตัดเอา โอเคครับ ยกขึ้น เวลาจับปืนทุกครั้งนะครับอย่าเอามือเข้าไกลนะครับแล้วก็กดกด safe ลง safe อยู่นี้ครับกดลง
อันนี้กดลง
ตรงนี้ครับด้านหน้าตรงนี้
อันไหนเนี่ย นี่เหรอ
ครับกดเออโอเคอ่ะงั้นตั้งป้าตั้งตั้งท่าเหมือนเดิมนะครับ กว่าเราจะหลอกมาได้เนี่ยไม่หมูนะครับโอเคนะครับ
มันยิงได้เลยใช่ไหม
ครับเล็งเล็งให้ลำกล้องไปตรงตัวครับระยะประมาณแปดเมตรครับ โอเคอ่าขึ้นขึ้นหัวเหมือนเดิมครับน้องก็ชอบยิงหัวครับแย่เลยเจอเจอผู้หญิงวันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาหัวแม่มือกลับไปล็อกหัวแม่มือฝั่งนู้นครับโอเคครับ
โอเค โอค่ะ
โอเคครับ ยิงครับมองให้ตรงกลางครับ มองให้ลำกล้องวิ่งตรงกลาง เป็นไงครับ feeling อ่าตอนนี้มาเข้าเข้าอยู่ที่ประมาณ อ่าแปดนาฬิกาเก้านาฬิกาครับถือว่าใช้ได้ครับอยู่ข้างตัวเห็นไหมข้างตัวฝั่งซ้าย โอเคไหม
อ๋อตรงนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
เริ่มดีขึ้นเนาะ โอเคนะนะครับ โอเคครับ
สุดยอด
อ่า
ยิงไว้ที่เป้าอะนะ
ครับถูกต้องมือเพิ่งเข้าไกลอ่าล็อกเหมือนเดิม อ่ามือนี้เข้านี่มือห้ามสูงโอเคอ่าพร้อมแล้วเดี๋ยวพี่กด safe ลงนะ
อย่าเพิ่งแล้วยิงเลยเหรอ
เดี๋ยวค่อยมือเข้าไกลครับโอเคอ่ามือเข้าไกลตั้งสมาธิมั่นๆ
เข้าเข้าเข้าเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่อย่าเพิ่งเข้า
พี่โอ้โห
ดูดูก่อนคือเวลามองเนี่ยมองศูนย์หน้าศูนย์หลังสามอันเนี่ยไปวางบนไปวางบนรูที่พี่ยิงเดิมอ่ะลองดู
ยิงเลยเหรอ
ครับผมโอเคกล้องถ่ายอยู่จะได้เป็นเป็น feeling ให้คนอื่นดูอ่ะโอเค หันหันปืนให้ตรงเป้าครับไม่ตรงตรงนี้ตรงนี้
อ่ะ ตรงไหนเนี่ย
เออตรงนั้นแหละ
อ่ะตรงนี้นะ
มองมองด้วยตาข้างนี้
อ่ะ
อ่ะมองไปโอเค
อ่ะ
อ่าเหนียว
อ่ะเอาแล้วนะ
ครับยิงเลยครับ
หนูทำจริงแล้วนะ
ตามหน่อยตามหน่อยหัวหัวหัวอ่าหัวลำกล้องต่ำหน่อยไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะไหนเนี่ย
โอเคหยุดก่อน วางวาง
โอ้
คืออย่างนี้นะเวลาเด้งเนี่ยดูให้ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ยสามอันเนี่ยไปวางบนเป้า นึกออกไหมโอเคถ้าถ้าเธอไปนี้มันออกไปที่อื่น ชี้ชี้ตามลำกล้องไปตรงเป้า
อ่ะหนูยืนตรงนี้อ่ะหนูยืนฝั่งของพี่อ่ะ
โอเคมายืนตรงนี้อ๋อเธอยืนเฉียงใช่ไหม
อ่ะ
โอเคอ่ะ
ทำไงนะ
เหมือนเดิมอันนั้นถูกต้องแล้ว
อ่ะอยู่ตรงนี้นะ
อ่ามือเข้าไกลครับอ่ามองเลยตรงกลางใช่
อย่างนี้เลยเหรอเอาเลยเหรอ
เอาเลยครับ จะอยู่ตัดหน้าโอเคอ่ะ เดี๋ยว เฮ้ย feeling เนี้ยต้องการ feeling เนี้ยต้องการ feeling เนี้ยต้องการ
น่ากลัวมาก
เอามาไหนไปไหนไอทีนึงเอาใหม่ เอาใหม่เนี่ยแหละ feeling เนี้ย
โอ้โห
เมื่อเช้าส่งลูกซองไปต้องแบบนี้เลยนะเอาใหม่ใหม่ทีนึงตากล้องรออยู่โอเค โอเคเหมือนเดิมมืออย่าเพิ่งเข้าไกลกำกำซ้อนกัน โอเคแล้วก็ ล็อกหัวมือไว้อ่ะมองให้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 ลำกล้องเนี่ยไปชี้บนเป้า
โอเค
อ่ะเดี๋ยวพี่พี่ดูให้ดีกว่าโอเคประมาณนั้นหนักกลางตัว
ได้ไหมก่อน
แล้วก็เหนียวเบาๆนะครับเอาเบาๆ
เอาแล้วนะ มันไปไหนอ่ะ
หัวครับเข้าหัวครับ
มันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
เข้าเข้าหัวครับ นี่ครับเจ๊เขาทำอย่างนี้จริง
อ๋อก็ต้องชี้ตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะหันหันดูกล้องหันดูกล้อง
อ๋ออ่ะอ่ะ
นะครับหันดูกล้องยัง
ไม่เปิดไม่ได้เลยเหรอ
เปิดได้เสียงมันดัง เสียงมันแก๊กๆมันจะเข้ามาในกล้องพรีเซนเตอร์เราเอาเลยครับดึงครับ ปึ๊บอ่านี่รู้เรื่องอ่าตาตาตาอ่าโอเค อ่าตั้งตั้งท่าเหมือนเดิม
อันนี้ต้องนี้นะ
จับสองมือครับจะเก่งเกิน
อืม
เก่งเกินอ่ะโอเคครับ
ยิงได้เลยเหรอ
ยิงได้เลย เล็งให้ตรงกลางตัวแล้วกัน อ่าขึ้นไปฝั่งซ้ายข้างหูครับจะยิงกันแต่หัวอย่างเดียวเนาะ อ่าโห กดกลับมากดกลับมากดกดตัวบนกดตัวบนกดกดกดเป้ากลับมา
กดอะไร
จะปืนไปชี้ไงเข้ากลางไปแล้ว เข้ากลางไปแล้วชี้ชี้อย่างนี้ชี้อย่างนี้เวลาชี้ชี้อย่างนี้
โอ
อ่ะยืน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 หันหน้ากลับมาไหม
้ อ่ะ
อ่ะชี้ชี้ปืนชี้ที่เป้านี่ของเธอใช่ไหม
yes
อันนี้มันมันฟุกใช่ไหมมันฟุกใช่ไหม
อุ๊ยมันก็ต้องแม่นดิ
อ่าโอเคครับนัดครับกับลูกอ่า FMJ ครับหัวหัวมนนะครับอ่าจะยิงด้วยมือ จะยิงด้วยมือซ้ายหนึ่งนัดมือขวาหนึ่งนัดเริ่มด้วยมือซ้ายนะครับกระสุนไปแอ่งแมงอยู่นะครับโอเค กลางนะครับเอ็กครับ อันนี้มายิงด้วยมือขวาครับ ครับ ก็เจาะอยู่ที่เดียวกันนะครับ บริเวณตรงกลางตัวนะครับคือคือคือผมยิงมา
อืม
สามสิบกว่าปีอะเท่าอายุน้องแต่น้องมายิงเนี่ยแน่นอนน้องขัดใจน้องต้องเสียเงินเท่าๆพี่ก่อน <laughs> ครับผมโอเคครับ